ติดตามเรื่องราวพ่อหนุ่มรูปหล่อแพทริกนะฮะชวาร์เซเนเกอร์ลูกชายของอาร์โนลด์ชวาร์เซเนเกอร์นะครับว่าเดทกับ Miley cyrus จริงหรือเปล่า นักร้องสาวซ่า Miley cyrus นะครับหลังจากที่ช้ำรักอย่างแรงจากการเลิกรากับอดีตคู่หมั้นอย่างเลียมเฮมสเวิร์ธไปนะครับก็ครองตัวโสดมาโดยตลอดนะครับแต่เธอก็เดทกับคนนี้คนนู้นคนนี้อยู่บ้างนะครับแต่เป็นเพียงแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปยังไม่คบใครจริงๆจังๆสักทีนะครับอย่างที่เราบอกกันไปนะครับตอนนี้สื่อจับตามองนะครับพ่อหนุ่มคนนี้ แพทริก ชวาร์เซเนเกอร์ลูกชายสุดหล่อของคนเหล็กอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์นะครับเพราะเมื่อช่วงวันฮอลโลวีนที่ผ่านมา มีปาปารัสซี่เนี่ยจับภาพเอาไว้ว่าทั้งคู่ได้ใช้เวลาด้วยกันที่อพาร์ตเมนต์ของแพทริกในลอสแอนเจลิสนะครับเพื่อเตรียมตัวปาร์ตี้งานฮอลโลวีนแต่อย่างไรก็ตามครับแหล่งข่าววงในยังบอกอีกว่าทั้งคู่ไม่ได้อยู่กัน2คนนะครับแต่มีกลุ่มเพื่อนอยู่ด้วยกันแม้ว่าทั้งคู่จะต้องเดินทางไปเที่ยวด้วยกันที่ Universal Studios Hollywood's Halloween Horror Night นะครับและก็ไปเล่นเครื่องเล่นด้วยกันนะครับแต่ก็เขาบอกไม่มีการจู๋จีอะไรกันอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะฮะ ซึ่งตอน นี้ก็มีหลายกระแสบอกว่าทั้งคู่
New couple alert, Miley Cyrus and Patrick Schwarzenegger?
เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นรู้จักกันมานานแล้วนะ
Yep.
ฮะ
Rumors started flying around that the Wrecking Ball singer and the 21-year-old student and model are fast becoming an item
แม้ว่าใน ปี 2011 เนี่ย แพทริกนะฮะบอกกับสื่อ ว่าไมลี่คือศิลปินที่ เขาชอบ
after they were snapped spending Halloween day together.
มาก ส่วนอีกหนึ่ง กระแสก็บอกว่าทั้งคู่เนี่ย
And guess what?
เริ่มคบกันจริงจัง
Marie Shriver is reportedly not too thrilled with the news.
นะฮะแต่ ดูเหมือนว่า ครอบครัวของฝ่ายชายจะไม่ชอบไม
Word is, she and the family have tried to talk him out of dating Miley for fear that she might get him hooked on the Hollywood scene.
ลี่ไซรัส เท่าไหร่นัก เพราะว่า ทางมาเรียช ไรเวอร์คุณ แม่ของแพทริกนะ ครับ
Of course, this isn't the first time they've been linked.
มาจาก ครอบครัวนักการเมือง
Back in 2011,
ก็เลยไม่อยากให้ลูกเนี่ย คบกับสาว
Patrick told Details magazine that Miley was his celebrity crush and that he's got his eyes set on her.
ซ่า แห่งวงการอย่างไมลี่สัก เท่าไหร่ นะฮะก็ต้องรอ ติดตามกันต่อไปสำหรับ คู่นี้
Guess doing the interview helped, because now it sounds like she's got an eye on him. New couple alert, Miley Cyrus.
อ๋อ
หล่อจริงอ่ะ
ชุดเขาสวย
<laughs> เห็นไหมล่ะหล่อ
ถ้าคุณไม่บอกผมก็ไม่มองหรอก
อืมจ้ะอ่ะ